โอ้เห็ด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  เห็ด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 
มือนี่ครับเมนูเด็ดนี่ ต้มหัววัวเปื่อยๆเลยมากินกับพี่น้องมากินในป่ามือนี่ครับเก็บบรรยากาศในป่าเนาะ มาครับพี่น้องมากินน้ำกันครับนี่ กับแกล้มเขาก็จะมีพวกนี้ละ
บอกเงาะมาวะ
ฮะ
บอกเงาะมาวะ
ไปเอิ้นมันมากินน้ำบ่
ไป
เงาะ เถ่าเงาะ เถ่าเงาะเถ่าเงาะ เถ่าเงาะ เถ่าเงาะโอ้ไปจะเอิ้นไปกินเถ่าไปใส่บ่วะ
โอ้ต้มหัวงัวเลย แซ่บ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  มาเด้อมาเด้อ มากินมากิน
เถ่าเงาะ
ฮะ
เถ่าเงาะ เอาเดี๋ยวเอาอยู่นี่กินกันไปใส่โอ้ยมันน้ำหาอยู่หันนี่ ว่าจริงมากินน้ำนี่ละเดี๋ยวนั่งกินน้ำกันอยู่นี่ละ หูจักจะต้มหัวงัวป่ะนี่
บัว
บ่หูจะได้เข้ามาเดี๋ยวต้มหัวงัวอยู่หัน มาดิสอนวิธีกินนั่งยองๆกินเลยบ่
อันนี้ละ
โอ้ มาพี่น้องต้มเงาะ นี่วิธีกิน เบิ่งเขาสิราดพริกลงไปราดพริกลงไปเลย
โอ้ โอ้โอ้แซ่บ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 
แซ่บแล้วเนาะ
โอ้โอ้
นี่ละ
พริกพริก
กระเด็ด เบิ่งหัวงัวเขา
โอ้
นี่
โอ้
มา
เฮ้ย
พาสองเงาะกินจังๆเลยมื้อนี้
โอ้โอ้
นั่งกินดีๆดิ เดี๋ยว
เฮ้ย
จะบอก มองแซ่บนี่มองแซ่บอยู่พี่
เฮ้ย
นี่ลิ้นมัน บ่นั่นละ ลิ้นมันนี่น่ะนะ คุยนั่นละมองแซ่บ กินมันเปลี่ยนแล้วสิแก้ให้ เดี๋ยวใจเย็นๆสิกินแท้แล้วนะ โอ้เอา
เอา
เอาชิม นี่ละมองแซ่บมันโอ้ อ่อนยังแห้งเลย เดี๋ยวขอชิมมองนี้ลองบอกมันตัวมันแซ่บมองนี้แซ่บกว่าอีก นี่ โอ้ กินอันนี้ละแซ่บแล้ว โอ้เดี๋ยวละพริกอยู่ใส่ละ นี่พี่น้องมาแซ่บ ไม่อย่างนั้นกินเหมือนเดิมแน่นอนถูกปะ มันหนาเอิ่นเกาะเลย เจ้าบ้านอยู่ใส่นี่ถามตั้งวันนั้นแล้วบ้านเจ้าอยู่ใส่
ปุ่นปุ่นเฮ็ดปลา
ไม่ป่าบ่
ปุ่นปุ่นเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
ฮะ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
เฮ็ดยังอีก
เฮ็ดไป เฮ็ดเฮ็ดไป
เฮ็ดยังน้อยเลย
เฮ็ดเฮ็ดไป
หลายบ่เดี๋ยวไปเบิ่งเฮ็ดจะเข้ากันกัน
ไป
เอ้ยเฮ็ดอยู่ใส่บ่ เห็ดอยู่ไหนวะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย เจ้าก็เล่นผมแล้วพี่น้องบักข้านี่มันนุ่มหนีเสยวะ มันไปใส่มันตัว เห็ดก็ไม่ได้เห็ดเถาๆไปเห็ดว่าหันนี่โอ้ยมาเบิ่งเห็ด โอ้ยนี่พี่น้องไม่ได้เห็ดเถาๆ โอ้ยถือบักเท่าน้องว่าตัวคักตัวแน่เด้อที่นี่เด้อ จังคักวะ ศูนย์นี่ที่นี่ เออตัวเอาหัวงัวไปลอยกินห้างเด็กบุ
ไป